สวัสดีครับ นี่ค้างคาวนะครับ ที่เห็นบินบินเนี่ยค้างคาวนะครับ เนี่ยค้างคาวนะครับ บ้านมุง ยังอยู่ที่บ้านมุงอยู่ นี่คือค้างคาวนะครับ บินออกมาหากินหรือเปล่า ไม่ทราบ เอาลองดูกัน นี่คือค้างคาวนะครับ ค้างคาว ผมยังอยู่ที่เนินมะปรางอยู่นะครับ ยังไม่ได้กลับนะ ค้างคาว ไปแล้ว บรรยากาศของบ้านนะครับ ตอนนี้นะเวลานี้อากาศเย็นแล้วครับ เริ่มเย็นแล้ว นักท่องเที่ยว เต็มแล้วนี่ค้างคาวครับ เริ่มเย็นแล้วครับ เย็นแล้วค้างคาวออกนะ เนี่ยฝูงค้างคาวทั้งฝูงครับเนี่ย จะมีถ้ำค้างคาวอยู่ข้างหลังนะครับ ที่ผมได้ได้ถ่ายไปคลิปแรก เนี่ยครับ ค้างคาวทั้งเซตเลยครับ น่าจะออกหากินกันตอนกลางคืนนะครับ ดู เนี่ย เยอะมากครับ เยอะมาก บอกในถ้ำเยอะ เยอะกว่านี้ครับ เนี่ย ออกเป็น เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไป ดู ออกเป็นกลุ่มเลยครับเนี่ย นี่ฮะ โอ้โหสวยครับ นี่ฮะ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะ มาแล้วก็ประทับใจเลยครับ ด้วยบรรยากาศแล้วก็ หลายๆอย่างนะ ดูพระอาทิตย์กำลังจะตก นักท่องเที่ยวกำลังเดินทางมา ค้างคาว กำลังบินหากิน ดู บรรยากาศ สุดยอดขนาดไหนครับ ก็ บ้านมุงนะครับ อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ใครสนใจจะมาเที่ยวก็ มาได้ครับ มาได้เลย เป็นโฮมสเตย์นะครับ โฮมสเตย์ก็คือบ้านของชาวบ้านนี่แหละ เขาเอาบ้านตัวเองมาทำเป็นที่พักให้กับลูกค้า ไม่ต้องไปสร้างเพิ่มให้เสียเงินครับ เนี่ยนักท่องเที่ยว ไม่ต้องไปสร้างเพิ่มให้เสียเงินเสียทองนะครับ แค่นำมาตกแต่งนิดหน่อยครับ ก็ถือว่า หาเงินได้แล้วครับ ไม่ต้องไปสร้างรีสอร์ทหมด หลายๆล้าน ใช้บ้านของตัวเอง แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม ดึงลูกค้าเข้ามาดูธรรมชาติครับ สิ่งที่เป็นธรรมชาติจริงๆ นี่นะครับ ลานกลางเต็นท์หรือว่าแคมปิ้งตรงไหนมีครับมีแถวนี้ก็มีครับ ลองลอง search หาในในเน็ตดูก็ได้ครับ ตอนนี้เป็นเขาหากินแบบชุมชนนะครับ ดูนะครับ ผมจะเชื่อ บรรยากาศเนี่ย ค้างคาวทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ครับผม ดูเอานะครับค้างคาว นั่นแหละถ้ำค้างคาวนะครับที่บินมาที่บินออกมานะครับนี่ครับถ้ำค้างคาวนะครับฝั่งขวามือผมเนี่ย ก็ดูมันบินออกมานะครับสังเกตดีๆ บินไปเรื่อยๆบินหากินนะเยอะมากครับเยอะมาก ผมก็หามุมอยู่ <laughs> พอดีปั่นจักรยานออกมาดูครับ เนี่ยถ้ำค้างคาวนะครับข้างหน้าเนี่ยดูเนี่ย ถ้ำค้างคาวครับแล้วก็บินออกมาเนี่ยครับ เนี่ยนักท่องเที่ยวครับ ดูนี่ครับถ้าดูสังเกตดีๆตรงนั้นจะเป็นปล่องครับที่ออกมาเนี่ยเนี่ย ครับนี่บินมาอย่างนี้เลยครับ ดูเอาครับ โอ้โห นี่ ดูข้างหน้านะ นั่นไม่ใช่เอเลี่ยนครับค้างคาวนะครับ ค้างคาว บินออกมาจากถ้ำเพื่อหากินครับ มันเป็นเวลาเขาครับชาวบ้านบอกประมาณ อ่าห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งประมาณนี้ครับจะบินออก ดีลูกค้าก็ไปอยู่หน้าถ้ำครับหน้าถ้ำที่ก็บินออกเลย วันนี้ผมก็อยากปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านก็เลยปั่นออกมาคนเดียว เนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะครับเยอะเยอะมากตอนแรกผมคิดว่าไม่น่าจะเยอะแต่วันนี้มันหยุดยาวครับนักท่องเที่ยวเยอะมาก ดูครับ นักท่องเที่ยว ออกมาก็ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ช่วยๆกันดู ดูเยอะมากเลยเนี่ย อันนี้ไม่ได้ซูมกล้องนะครับไม่ได้ซูมกล้องเลยนะครับดูสิ กล้องแบบปกติเลยครับ ดูบินไปแบบโอ้โห ดูครับ ดูบินออกมา อันนี้คือกล้องสดๆนะครับอาจจะ <laughs> ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับไม่ใช่ โทรศัพท์ ไอโฟน อะไรเงี้ยดูดิครับดูดูค้างคาวนะครับ เพื่อนๆนี่ครับออกมาอย่างนี้เลยครับ เยอะมากครับ ชาวบ้านบอกสมัยก่อนตอนก่อนที่จะทำเป็นโฮมสเตย์ต้องหาตะข่ายมาดักไว้นะครับเพราะว่าบินเข้าบ้านครับ ดู ดูครับ เนี่ยบินออกมาเยอะมากครับตอนนี้มันไม่ใช่ <laughs> น่าจะเป็นล้านล้านตัวครับนะ ดูครับ นักท่องเที่ยว อันน่าจะออกใกล้จะหมดแล้วมั้งครับ หรือหรือออกมีชุดหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็มาเรื่อยๆนะ ทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ค้างคาวก็ออกมาเรื่อยๆ นู่น นู่นยังก็ยังมาอยู่นะค้างคาว ถามว่ามันจะบินไปไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะไป ดู มันคงไปหากินตามธรรมชาติ อ๋อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ